สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมาทำยำนะคะ สมาชิกมีดังนี้ 1 นางสาววณิสาไพเราะนะคะ เลขที่ 21 ม.6/4 ค่ะ
ครับผมนายธีรพลแนวสาเลขที่11ครับม.6/4
ค่ะดิฉันนางสาววลีพลาเลขที่19 ม.6/4 ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวฤทัยชารัมเลขที่20 ม.6/4 ค่ะ
สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ เดี๋ยวพวกเราขึ้นให้ค่ะ อันแรกนะคะเราก็จะใส่พริกกับมะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่หัวหอมกับถั่วนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วเราก็จะปรุงนะคะ ด้วยน้ำปลากับ
น้ำตาล
น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ ขณะคนเราก็จะใส่มะนาวนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่หมูยอเลยนะคะ แล้วก็เราจะตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ เราจะไม่ใส่หมดนะคะ เพราะว่าเราทำไม่เยอะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากัน เราก็จะใส่ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วเราก็จะคนต้นหอมผักชีให้เข้ากับยำของเรานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็จะเทใส่จานเลยนะคะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยต้นหอมผักชีนะคะ โอเค กลุ่มของพวกเราก็ทำยำเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่พากันเข้ามาดูนี่ค่ะยำของพวกเรา